พักกันยะนางจุ่มหยังน้อค่ะ
โอ้ยถอนขนไก่จะเอาไปเสบียงกรุงเทพจ้า
บูได้จักเตอ
น้องสาวลาให้มาประมาณห้าโตวจ้า
ใจตีพี่น้อง
โอ้ยเอาไปลาบเอาไปอัน
ต้มซั่ว
ต้มซั่วแล้วก็จะเอาไปอันผัดกะเพราจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหยังได้เบิดแล้ว
ค่ะ
เนื้อมันกรุบกรุบ
ว่าแต่มันสุก
ไก่คอกนี่แซ่บจ้ะ
ค่ะนะ
แซ่บแล้วเนาะไก่ตีเนาะไก่
ต้องเก่งเนาะ
ไก่ฟรีไง
มันแพงเนาะ
ที่แซ่บว่าไก่ฟรี
คันคันเสียเงินนี่บ่แซ่บมันบ่
ที่แซ่บเพราะไก่ตี
แซ่บคือเก่าจ้ะ
ของฟรีอันนี้ให้เนื้อแซ่บ
เอ้ ยเอื้อยสิเมื่อ
ฟรีกับตัวนั้น
เอาให้เป็นเสบียงจ้ะพี่น้อง
พี่น้องฮะ
เพื่อจะได้ประหยัดเงินประหยัดคำที่เหลือก็จะได้ส่งให้แม่กับน้องใช้
เป็นไดเอ้ย
มันเบิดมันเบิดแต่ปีใหม่กับบ่ว่าได้บ่ได้ติ เบิดแล้วตัวบ่ขึ้นคือกัน
มาด่าลูก
ประหยัด
ลงคนเบิดเงินพันหมู่เมือ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
ซอยกันลุกขนกับพี่น้องเอ้ย
เส้นนี่เด้
จักต้มจักลาบจักซั่วคอยว่าตัวนี้
เส้นเส้นนี่เด้สั่น
เน่าแล้วตัวนี้
โอ้ยตัวนี้เน่าแต่เมื่อคืนแหละ
บ่ ได้ มันมันเอาแต่มื้อคืนนี่พุ่นบอก
ที่ว่าอัน เบียร์เบียร์เน่าอืดท้องเพิ่นว่า
ครับพี่น้องเดี๋ยวก็เสียไป
นอนข่อยก็กำลังสิหลับอีดากะเฮาบ่อีดา
ลกคนแรกก็เสียม่านลกคนล้นปีกบอกเขาว่า
เออ
ค่ะเนาะ
เออเอ
นี่ละ
อเละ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 
ขอไก่ข่อย
เตียง
มัวกะ
อย่าเพิ่ง.